แล้วบางภาพเนี่ยเราก็เจอว่าที่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งมาเขาก็ไปโพสต์ว่าเหมือนกับว่าเขาเป็นเจ้าสาวที่ไม่มีเจ้าชายหาแฟนนะใครสนใจบ้างทั้งๆที่ก็ไปถ่ายพรีเวดดิ้งกับเราอ่ะ เขายายก็มาแบบไม่มีตังค์เลยดูแลอาหารทุกมื้อต้องให้เงินยายใช้ด้วยทีละพันทีละพัน แล้วเขาก็ให้ซื้อเสื้อผ้าให้ยายใหม่หมดซื้อของข้าวของเครื่องใช้ แล้วก็พายายไปเที่ยวพายายไปเอ่อซื้อเสื้อผ้ากินอาหารแพงๆ นะครับแต่หลังจากนั้นเราได้พบ คือน้องเขาพอเขาได้ iPhone แล้วเขาก็เอามือถือเครื่องเก่าเขาทิ้งไว้อ่ะเอ่อเราแล้วเขาก็เขาให้เราซื้อโทรศัพท์มือถือให้ยายใหม่ด้วยแล้วมันลิงก์กับมันเป็นอีเมลลิงก์กับโทรศัพท์ของของเขาอ่ะ
อืม
อ่ายายก็เอาโทรศัพท์มือถือมาให้เราดูเราก็ค้นพบว่าน้องเขาเนี่ยมีพฤติกรรมชอบถ่ายรูป โป๊
อืม
อ่าลงในโลกออนไลน์เพื่อให้หนุ่มๆทักมานะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้เอาไปสอบถามเขาเขาก็พูดจากับเราแบบว่า
วาบวิววาบวิว อืม
เขาก็เปลี่ยนไปอ่ะความเขาเปลี่ยนไปนะเขาบอกว่าทำนองว่าเขานัดเจอผู้ชายเป็นประจำมานัดเยอะแล้วเออแล้วที่พี่มานอนบ้านถ้าหนูมานอนบ้านพี่พี่ไม่ต้องสงสัยหรอกหนูนอนมาสิบสิบหลังแล้วอ่ะ
อืม
หนูนอนบ้านผู้ชายมามาเป็นสิบแล้ว
เจ็บปวด
อ่าเอ่ออะไรอย่างเงี้ยอืม
เจ็บปวดมาก
แล้วก็เวลาเราพาเขาไปเดินมาบุญครองไปเดินสยาม เอ่ออะไรนะ สยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่สยามสยามอะไรแถวนั้นน่ะ ก็ร้านอาหารแพงๆเขาก็กินมาแทบทุกร้านแล้วนะเขาก็บอกร้านนั้นเขาก็เคยกินร้านนี้แล้วเขาก็เคยกินเราก็งงว่าเขาเป็นเด็กที่แบบว่าไม่มีพ่อมีแม่ไม่มีเงิน
อืม
ทำไมทำไมกินร้านอาหารแพงๆเกือบทั้งหมดอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เริ่มสงสัยอะเออเราจนเรามาพบข้อมูลที่พบแชทที่มีการคุยกับผู้ชายเรามาทราบว่าเขาไม่มีเจตนาที่จะแต่งงานกับเราอ่ะ
อืม
อ่านะครับบางรูปเนี่ย ที่เออมีอีกตอนหนึ่งที่เขาพาเราเขาไปจองพรีเวดดิ้งเขาอยากจะแต่งชุดเจ้าสาวอยากเป็นเจ้าหญิง เขาก็ให้เราไปจ่ายค่าพรีเวดดิ้งค่าสถานที่ไปประมาณ
อืม
เจ็ดหมื่น บาทได้นะครับแต่แทนที่เขาจะไปโพสต์ลงในโลกออนไลน์ของคือตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่บ้านผมเนี่ยเขาบล็อกผมผมหมดเลยนะทั้ง Facebook ไลน์ ไอ จี ต่างๆไม่ให้เราเห็นความว่าเขาไปโพสต์อะไรลงบ้าง นะครับแต่ภายภายหลังที่มันมีเรื่องแล้วผมก็ไปเปิดไปเข้าไปค้นน่ะเข้าไปดูอ่ะก็พบว่าเขาไปโพสต์ ถ่ายพรีเวดดิ้งมาแทนที่เขาจะมาพบว่าเขาจะแต่งงานลงรูปคู่กับเรา
ก็เออก็คู่กับเราเปล่า
พี่อ่ะผมถามนิดนึงตอนที่พี่ไปพบรูปพวกเนี้ยแล้วแล้วเราทะเลาะกับเขาไหม ก่อนที่เขาจะบอก
เราคุยให้ยายฟัง
เออ
ว่าทั้งยายทั้งน้ามันรับประกันกับเราว่าน้องเขาไม่เคยมีผู้ชายน้องเขาไม่เคยมีความประพฤติที่ไม่ดี
เออ เออ
อืม
นะตอนตอนเรียนม.ปลายนี่ก็ไม่เคยมีความประพฤติเรื่องผู้ชายเลย
เออ
ตอนนั้นเขาอยู่บ้านด้วยกันกับเรามีเรามียายมีเขาแค่สามคน แต่เขาไม่อยู่เราก็คุยให้ยายฟังว่า
มัน เออ
ให้ยายอ่ะตั้งใจว่าจะให้ยายนะอบรมสั่งสอนเขาให้เขาเปลี่ยน
แล้วแล้วแล้วยายไปบอกเขาใช่ไหมยายไปบอกเขา
อ่ายายไปบอกเขาแล้วเขาก็ไม่พอใจ
อ๋อ
อ่าเขาก็ไม่พอใจ แล้วบางภาพเนี่ยเราก็เจอว่าที่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งมาเขาก็ไปโพสต์ว่าเหมือนกับว่าเขาเป็นเจ้าสาวที่ไม่มีเจ้าชายหาแฟนนะใครสนใจบ้างทั้งๆที่ก็ไปถ่ายพรีเวดดิ้งกับเราอ่ะหรือเขาเอาไปแอบอ้างว่าเขาเป็นนางแบบมีคนจ้างเขาไปเป็นถ่ายแบบชุดแต่งงานนะใครต้องการที่จะจ้างเขาเป็นเป็นนางแบบก็ให้ติดต่อมาเหมือนเหมือนที่เขาไปรับไปรับจ้างอยู่ขนาดนี้ อ่าหรือไปตามสวนสาธารณะแม้แม้แต่สระว่ายน้ำที่อยู่ในหมู่บ้านเราชัดๆอ่ะเขาก็ไปประกาศว่าเขาโสดนะเขาไม่มีแฟนนะซึ่งมันเห็นจะตั้งแต่ทีแรกว่าเขาไม่ได้อยากแต่งงานกับเราเขาต้องการจะเข้ามาหลอกเงินกับเราเท่านั้น อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ